Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนนท์เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ แต่ว่านนท์ขอเริ่มกันที่ตัวเลขกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้นะครับ อัปเดตตอน สิบโมงครึ่งของวันนี้อยู่ที่ เก้าล้านสี่แสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับ ส่วนตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับ ตอนนี้ สี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ ตัวเลขในไทยวันนี้นะครับ ทางด้านสบครายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม หนึ่ง คนนะครับ รวมแล้วสะสม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบแปด คน แล้วก็วันนี้รักษาหายค่อนข้างเยอะครับ สิบเอ็ด คนนะครับ เท่ากับว่ามี หกสิบสอง คนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเราไปที่หัวข้อข่าวกันครับ ข่าววันนี้นะครับ อันแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับที่เกาหลีเหนือครับ คิมจองอึนออกมาสั่งระงับแผนทางการทหารกับเกาหลีใต้นะครับ เรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับบราซิล ผู้พิพากษาเนี่ยได้มีการสั่งให้ประธานาธิบดีบราซิลนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกไปในพื้นที่สาธารณะนะครับ เรื่องที่สามครับ กนง.นะครับ ได้มีการปรับ คงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่ที่เดิมนะครับที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการปรับประมาณการตัวเลขของ จี ดี พี นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับเป็น IMF ครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับ ที่ออกมาปรับการคาดการณ์ จี ดี พี โลกที่ดูแย่ลงไปอีกนะครับ ไปที่เรื่องแรกกันก่อนครับ เรื่องแรกนะครับ ทางสื่อหลักของเกาหลีเหนือนะครับ ได้มีคำสั่งออกมานะครับ รายงานว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเนี่ยได้มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมาธิการทหารกลางของพรรคแรงงานเกาหลีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ โดย ได้ข้อสรุปออกมาแบบนี้ครับว่าจะตัดสินใจยกเลิกแผนปฏิบัติการทางการทหารแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจำได้คิมโยจองนะครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของคิมจองอึนเนี่ยได้ออกมาบอกว่าจะมีการปฏิบัติการบางอย่างเกี่ยวกับทางการทหารจัดการกับเกาหลีใต้นะครับ เพราะว่ามีเรื่องของผู้แปรพักนะครับ ก็คือคนที่หลบหนีออกจากเกาหลีเหนือย้ายไปอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ได้มีการส่งตัวใบปลิวติดมากับตัวลูกโป่งนะครับ แล้วก็ลอยข้ามมาทางฝั่งเกาหลีเหนือ ซึ่งมีปริมาณที่เยอะมากๆ แล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับเกาหลีเหนือเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นเนี่ยก็มีการสั่งแล้วก็มีระเบิดสำนักงานความร่วมมือระหว่างสองประเทศด้วยนะครับ ที่บริเวณเมืองแกซองในนิคมอุตสาหกรรมตอนนั้นนะครับ ที่อยู่ทางทิศใต้ของเกาหลีเหนือ แล้วก็มีชายแดนที่ติดกับเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยล่าสุดที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากมีคำสั่งที่ระงับแผนปฏิบัติการทางทหารแล้วนะครับ ก็จะมีการรื้อถอนลำโพงนะครับ คือตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการไปติดลำโพงเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเหมือนกับส่งเสียงก่อกวน แล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการถอนออกไปนะครับ ตามสื่อรายงานก็คือตาม เค ซี เอ็น เอ รายงานนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทางสื่อของทางเกาหลีใต้นะครับ ก็ก็มีรายงานว่า แหล่งข่าวในเกาหลีเหนือเนี่ยมีการพบเห็นการถอนกำลังของเกาหลีเหนือนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่คิมจองอึนออกมากล่าวนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการใส่กำลังทหารเพิ่มเติมเข้าไปในบริเวณทหารที่เป็นเขตที่เรียกว่า demilitarized นะครับหรือว่าเขตปลอดทหารนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำการถอนทหารกลุ่มนั้นออกมาแต่อย่างไรก็ตามทางกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็จะไม่ยอมให้มีจะพยายามให้ลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดนะครับคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะครับแต่ว่าที่น่าสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นเหมือน ออกจะดูเป็นละครนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าตอนเริ่มต้นที่น้องสาวออกมาบอกเนี่ยน้องสาวก็บอกว่าได้รับคำสั่งมาจากพี่ชายแล้วก็ได้รับอำนาจมาว่าโอเคจะมีการคำสั่งทางทหารนะแล้วเขาก็ได้รับอำนาจมาเต็มด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นบทแบบ good cop bad cop หรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังจากนี้เนี่ยเกาหลีใต้จะมีการตอบโต้อย่างไรจะมีการติดตามสถานการณ์อย่างไรนะครับเรื่องที่สองครับเรื่องที่สองนะครับเป็นที่บราซิลครับคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราได้เห็นภาพที่ประธานาธิบดีโบลซาโนโรเนี่ยนะครับได้ออกไปเจอสื่อมวลชนหรือออกไปตามที่สาธารณะต่างๆนะครับจะเห็นว่าท่านประธานาธิบดีไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าใส่อุปกรณ์ป้องกันใดๆเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านเรนาโต โคเอโอ โบเลรีนะครับซึ่งเป็นผู้พิพากษาในบราซิลเนี่ยเขาได้มีคำสั่งออกมาครับว่าสั่งให้ประธานาธิบดีเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาถ้าหากว่าออกไปในพื้นที่สาธารณะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆเป็นไปตามกฎหมายของเมืองบราซิเลียก็คือเมืองหลวงของบราซิลที่ได้ออกกฎนี้มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนแล้วถ้าหากว่ามีการฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับด้วยถ้านนจำไม่ผิดเนี่ยโทษปรับจะอยู่ประมาณหลักหมื่นบาทนะครับเมื่อคิดเป็นเงินไทยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าจากภาพนี้เนี่ยเมื่อเห็นว่าประธานาธิบดีไม่ได้มีการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยทำให้ทางศาลผู้พิพากษาก็มองว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับประชาชนนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดความวุ่นวายต่อไปในบราซิลผู้พิพากษายังเสริมต่ออีกว่า จริงๆแล้วการออกไปในพื้นที่สาธารณะเนี่ยเราควรที่จะเคารพผู้อื่นด้วยการใส่เครื่องป้องกันต่างๆซึ่งในที่นี้หมายถึงหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสี่ยงที่จะติดเชื้อจากเราด้วยทางประธานาธิบดีเองก็ยังไม่ได้ออกมาตอบโต้กับคำสั่งอันนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยศาลเคยมีคำสั่งให้ประธานาธิบดีไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้วถึงสามครั้งนะครับซึ่งโอเคผลตรวจออกมาเป็น negative นะครับและหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการรายงานผลเพิ่มเติม ต้องบอกว่าสถานการณ์ในบราซิลตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อขึ้นมาเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐแล้วนะครับโดยผู้ติดเชื้อเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแล้วเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนแล้วนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยประธานาธิบดีเพิ่งจะมีคำสั่งบอกมาบอกว่าให้ผู้ว่าการรัฐต่างๆเนี่ยพิจารณาเรื่องการปลดล็อกดาวน์แล้วก็สั่งให้ธุรกิจและร้านค้าเนี่ยกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งคือทางรัฐบาลกลางอย่างประธานาธิบดีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคอนฟ lict หรือว่ามีการปะทะกันกับทางผู้ว่าการรัฐอยู่บ่อยครั้งอันนี้คล้ายๆกับที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับที่ความเห็นของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ตรงกันนะครับ ไปที่เรื่องที่สามครับเรื่องที่สามนะครับแบงก์ชาตินะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้ออกมาสรุปนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมเกิดขึ้นนะครับมีสองเรื่องหลักๆครับอันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการปรับลดการคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ของปี สองพันยี่สิบ ครับจากเดิมเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าในช่วงตลอดทั้งปีนี้เนี่ย จี ดี พี จะติดลบประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ปรับให้แย่ลงอีกนะครับเป็นลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็แบงก์ชาติก็ประเมินนะครับว่าคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะหดตัวมากกว่าเดิมเพราะว่าผลจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยรุนแรงกว่าที่คิดไว้นะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับจากเดิมตอนนั้นเนี่ยเรามีการปรับลดมาจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับซึ่งแบงก์ชาติเองก็เห็นว่านโยบายอันนี้เนี่ยก็เหมาะสมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่ที่เดิมอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อดูเรื่องของมาตรการผ่อนคลายทางการเงินที่ผ่านมาหรือมาตรการทางการคลังของรัฐบาลมาตรการด้านการเงินต่างๆสินเชื่อที่ออกมาให้กับเหล่าบริษัทเหล่าธุรกิจนะครับเพื่อช่วยให้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็สนับสนุนให้สภาพคล่องของบริษัทเนี่ยยังคงดีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าทางแบงก์ชาติมองว่าทำได้ค่อนข้างที่ดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีการปรับลดตัวคาดการณ์ลงนะครับนอกจากตัว จี ดี พี แล้วเนี่ยก็ยังมีการปรับลดตัวคาดการณ์ของการส่งออกด้วยจากเดิมเนี่ยคาดว่าจะติดลบประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คาดว่าจะติดลบเป็นลบ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยจากการคาดการณ์อันใหม่เนี่ยมันทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะแย่กว่าในปี สี่สิบ ที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นอีกตอนนั้นเนี่ย จี ดี พี ของไทยเราเนี่ยติดลบ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวสำหรับปีนี้อย่างไรก็ตามทางกนง.ยังมองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเขาคาดว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวสำหรับใน quarter ที่สามแล้วก็ใน quarter ที่สี่นะครับถ้าหากว่าไทยเนี่ยสามารถควบคุมการระบาดได้ดีต่อเนื่องแบบนี้แล้วก็ไม่เจอการระบาดในระลอกที่สองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางคณะกรรมการยังมองว่าจริงๆแล้วควรจะมีนโยบายเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการปรับโครงสร้างของธุรกิจแล้วก็ทำให้มันสอดคล้องกับที่เขาเรียกว่า new normal เนี่ยนะครับหลังจากการแพร่ระบาดของโควิดมันเริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้เคียงที่จะเข้าสู่การปลดล็อกในระยะที่ห้าแล้วด้วย ไปที่เรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ เอ็ม เอฟ ครับ ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับคืออย่างนี้ครับเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ไทยเท่านั้นนะครับที่ออกมาปรับตัวเลขการประมาณการนะครับแต่ว่าทาง ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยเขาก็มองว่าผลกระทบของโคโรนาไวรัสเนี่ยน่าจะยืดเยื้อกว่าที่คาดคิดไว้นะครับโดยเขาก็มีการปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี โลกครับจากเดิมเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ว่าโลกเนี่ยน่าจะ จี ดี พี ติดลบประมาณลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับปีนี้แต่ตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับรวมแล้วเนี่ยตอนนี้ปรับลดคาดการณ์เป็นลบ สี่ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากนี้ครับไม่ใช่แค่นั้นในปีถัดไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็เคยคาดการณ์ไว้ว่า จี ดี พี น่าจะมีการฟื้นตัวมาค่อนข้างเยอะก็คือฟื้นตัวมาประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ปรับลดลงแล้วเหลือเพียง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมองว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลากยาวไปจนถึงช่วงปีหน้าแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวในช่วงอาจจะเป็น quarter ที่ สอง สาม สี่ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ ซึ่งการที่ออกมาตัวเลขคาดการณ์แบบนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นเลยว่าสถานการณ์เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแย่กว่าที่คิดนะครับ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีการพูดประโยคนึงครับนนท์ขอ quote มาเลยนะครับเขาบอกว่า financial market seen as disconnected from economic outlook นะครับนั่นหมายความว่าคือตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่ได้สะท้อนถึงเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ปัจจุบันแท้จริงเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมากกว่าที่คิดแล้วก็ตลาดหุ้นเองบางจุดก็ดูเหมือนจะขึ้นไม่หยุดเลยนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นความแตกต่างกันระหว่างสภาพเศรษฐกิจจริงๆกับสภาพของตลาดหุ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็มีการปรับตัวเลขของ จี ดี พี ในรายประเทศอื่นๆด้วยนะครับเช่นสหรัฐเนี่ยจากเดิมที่คาดว่าจะติดลบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับเป็นลบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยุโรปจากเดิมเป็นลบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับเป็นลบ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จีนที่ดูเหมือนว่าจะน่าจะฟื้นอันแรกสุดเนี่ยนะครับจากเดิมคาดว่าจะบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นบวกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่เป็นอัปเดตล่าสุดจากของทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับที่เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง impact แล้วก็ออกมาพอดีกันกับทางที่กนง.ทางของไทยเนี่ยได้ออกมาปรับการคาดการณ์ตัวเลขพอดีเลยนะครับเราจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คาดการณ์ไปในทิศทางเดียวกันคือคาดว่าผลกระทบของโควิด สิบเก้า มันน่าจะลากยาวกว่าที่คิดไว้นะครับสำหรับใครที่ตอนนี้คิดว่าตอนสถานการณ์มันเริ่มกลับมาดีขึ้นเนี่ยนนท์ก็อยากจะเตือนว่าระวังเรื่องของการใช้เงินไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ทุกคนเริ่มเบลอเบลอพอเจอสถานการณ์มันรุมรุมรุมไปหมดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหลงทางนิดนึงพอเริ่มจับทางได้เนี่ยตอนนี้แหละครับเป็นจุดที่เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นมาจากโควิด สิบเก้า ในช่วงสอง quarter แรกที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างและมันจะส่งผลต่อเราใน quarter ที่สาม quarter ที่สี่ต้องมานั่ง planning กันใหม่แล้วว่าเราจะวางแผนกับบริษัทวางแผนกับธุรกิจของเราอย่างไรเพื่อให้สามารถที่จะอย่าพูดถึงว่าจะเป็น ชนะเลยพูดถึงเอาเอาตัวรอดก่อนหลังจากนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission World News Report.